สวัสดีครับ เราพบกันที่ Fishinghub Ep อีกแล้วนะครับผม นี่วันนี้เรามาตกปลาทะเลนั่งชิวใช่ไหมวันนี้พี่โตจะมาล่าปลาใหญ่
ตัวแค่นี้
เอ้า ช่วงนี้น่าจะเป็นปลาไซเข้าใช่ไหม
มั้ง
มั้งแล้วไปดูนะ ผมอยากได้ปลาทูมากินมากเลยนะปลาทูหางแข็งปลาทูเหลืองอะ
ยังไม่เข้า
ไม่เข้า
โอ้โห
โอ้คนเยอะนั่น คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้
You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. You are the ocean.
ไอ้นี่
เย้ทุก
ใช่
นึกว่าจะมานั่งเล่าแล้ว
ว่าลมเย็นๆใครจะมานั่งเล่นว่าว
อ๋อได้ปลาได้ปลาเฮ้ยยังสิกันปลาเป็นตอนมือเราวิว
มีหวังว่ะนะ ไอ้ยะไอ้ยะ
บอกว่ากูไม่ได้ต้องตรงนี้กูคิดว่ามันมา
<laughs> Hei. Hei. Får du mye fisk? โอ้
มาสิ
มาเซ ไอปลาก้างเยอะๆอะ ทำปลาส้มอร่อยนะเนี่ยแกงส้มอย่างเงี้ย ได้หมดอ่ะ เอาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราปักหลักตรงนี้อ่ะจะไปไหนใช่ไหม จัดให้เขาก่อนเลย ผมขอกลาง กลาง item ก่อน ว่าอะไร ต่อแล้วเหรอ ปลาอะไรปลาอะไร
เออมันหน้าดินให้บางแดนก็ปลาไซ
เอา
นั่นแหละกูประเดิม
น่ารัก น้องน่ารัก
เหลือทอดกรอบ
ญาติมา ว่าไงนุช ทำบาปแกพวกมึงอะนุช เคยกินเนื้อมันไหม
มันก็น่าจะเหมือนเป็ดบ้านเราเนาะ
เออวันนี้ตกปลาไม่ได้น่ะไอ้นี่แหละแก้ขัด ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ ทำไมมันนิ่งอย่างวะ
หนักลูกตุ้มเหรอ
หนักลูกตุ้มมันเนี่ย
ลูกตุ้มก็ไปละสามกิโล
เอ้า ตัวน้อยว่ะ
นี่แหละทอดแต้ม
ทอดกรอบครับ
อะไรวะ ตอนเนี้ยนะวะ จะขึ้นมาแล้วเงียบอย่างนี้ไม่ได้
ปลาแบนครับ ปลาตาเดียว ภาษานอร์เวย์ฟรินเดอร์นะครับอย่าออกเสียงผิดนะฟิตเตอร์นะไม่ใช่นะ
One hour later.
มาแล้ว
นี่ดูไม่ออกเลยลูกตุ้มหรือปลา
ใส่ ใส่ว่าสิบทิมกัน
วันนี้น่าดินเลยว่า
วันนี้หน้าดินเลย หน้าดิน ได้อีกแล้ว น้ำหนึ่งยังไม่ทันปล่อยเบ็ดอีกอันหนึ่งเลยเนี่ยแม่งมาอีกอะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทิ่มไม่มีด
ใส่อีกแล้ว ตัวที่สาม <laughs> โอ้ตัวนี้กินลึกว่ะ จัดไปจัดไป มันอยู่ที่หน้าตาและทรงผมจริงๆ ใส่อีกแล้ว ปลาไซ
เนี่ย ได้ผมไหม
ไม่รู้อ่ะติดหรือเปล่า ไม่รู้ติดหรือเปล่า แต่มันก็ได้ผลนะแม่งตอด หนักตะกั่วอยู่เป็นทุนเดิมแล้วอ่ะ ปลาแบน เอา ใหญ่ ใหญ่ไหม เออตามไปดู ทีมข่าวซัดทุกเหตุการณ์ สวัสดีครับ เอ่อ
ขึ้นมาได้ตัวส้นสวิงอ่ะ
อย่าทำให้เสียหน้านะโม้ไว้เยอะ <laughs> นี่ ฮะ
ว่าปลาหนามมะเนี่ย
เออน่าจะงั้นละกดแบบเนี้ย เอ้า
โอ้หนาม
หนามอีกแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ปลาหนามปลาหนาม แล้วแต่พี่พี่จะเอาพี่ก็เอานี่หลุดแล้วด้วย
ไอ้น้องใจเย็นดิเออ
ค่อยๆคุยกัน
เออทำใจดีๆเออ เหี้ย
ซาดิสเหมือนกันนะซานอนดูมันดิ้นอยู่บนบกเนี่ย
ให้หนามไงไอ้เว้ย ไว้ติดตายอยู่ มึงแน่จริงก็ตบแต้หูดิ
จับ
โอ้ย อย่างนั้นมีเนาะ
มีไข่นะเนี่ยตัวเมีย
เอาเชือกมาจากไหนวะ เอาไปไปไป
เอ้ยขาดนั้นน่ะ ใส่ในนั้นขาดไหมน่ะ นี่ เอาปลา ตัวนี้ตัวน้อย รอเข้า summer ครับ จัดเต็ม นี่ไง
เพื่อนที่อยู่ไทยเหรอเขาจะอัพลงให้ใช่ไหม
อยู่ที่นี่แหละ
อ๋ออยู่อยู่ไหนอะ
มันเป็นทหารอยู่ไอ้ตรงออสโลน่ะ
อ๋อ
คนไทยด้วย
พูดได้
เพื่อนเพื่อน
เอามีเวลาอัพเหรอ
คนตัดต่อ
มีเวลาทำเหรอ
ฮะ
เป็นทหาร
ฮะ
เป็นทหารมีเวลาทำเหรอ
มันออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ติดหี
ติดผีรออะไรอ่ะ
เฮีย เห็นนะมันได้ยินหมดนะเราคุยอะไรกันนะ
เออ มันได้มันมันเห็นแต่มันก็มาปั่นเองอ่ะ ถึงเวลากลับบ้าน ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ตกปลาแค่พอกินนะ
ไม่ได้อยากได้แค่นี้หรอกมันไม่กิน
ไม่กิน ไม่อยู่แล้วหนาว
ไม่ได้อยู่แล้ว
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
ถึงเวลากลับบ้าน
I don't wanna waste what's
วันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่งกับการตกปลานะครับ กับชาวแก๊ง เดี๋ยวรอทริปไปเที่ยวกลางเต็นท์นะ นั่งชิล ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ Fishinghub on Tour สวัสดีครับ
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.